ศีลเนี่ย พวกนักวิชาการศาสนาเกจิทั้งหลายนะก็ชอบพูดกันว่า รักษาได้ด้วยกายกับวาจา
อืม
ไม่เกี่ยวกับใจ กูอะเถียงมาตั้งแต่พรรษาแรกแล้วตั้งแต่กูบวชพรรษาแรกเพราะว่าไปศึกษามหาประเทศสี่ ธรรมใดที่ฟังมาเรียนแล้วรู้ศึกษาได้โดยดีให้ละเอียดรอบคอบ แล้วเอาไปเทียบดูกับพระธรรม เข้าได้ไหม เทียบดูกับพระวินัยเข้าได้ไหม ถ้าเทียบกับพระธรรมเข้าได้แต่ขัดกับพระวินัยนั่นไม่ใช่ธรรมที่เราตถาคตแสดง หลักมหาประเทศสี่มันสรุปอยู่แค่นี้ถ้าเทียบกับวินัยเข้าได้แต่ถ้าเทียบกับพระธรรมเข้าไม่ได้นั่นก็ไม่ใช่ธรรมที่เราตถาคตแสดง ศีลเนี่ยถือว่าเป็นวินัย แต่มันเทียบกับพระธรรมเข้ากันไม่ได้เข้ากันไม่ได้ข้อไหน ก็ ข้อที่ว่า มโนบุพพังขมาธัมมามโนเศรษฐามโนพยาการทั้งหลายมีใจเป็นนายมีใจเป็นใหญ่มีใจเป็นหัวหน้าทุกอย่างสำเร็จได้ด้วยใจ เพราะฉะนั้นไอ้ที่บอกว่ารักษาศีลโดยไม่ต้องใช้ใจอ่ะ มันเข้าไม่ได้ พระพุทธเจ้าบอกว่าการทั้งหลาย มีเว้นด้วยหรือว่ายกเว้นศีลห้า มีเว้นด้วยเหรอยกเว้นศีลแปด ศีล10หรือศีล227การทั้งหลายมีใจเป็นนายมีใจเป็นใหญ่มีใจเป็นหัวหน้าทุกอย่างสำเร็จได้ด้วยใจดีก็เกิดจากใจชั่วก็เกิดจากใจ ไม่งั้นมันจะมีคำว่ามโนทุจริตได้ยังไง โลภอยากได้ของเขาพยาบาทปองร้ายเขาเห็นผิดจากทำนองครองธรรมเนี่ย ข้อนี้ ไอ้พวกมหาปรริญญาทั้งหลายนั่น ไม่เข้าใจว่าไปเรียนอะไรมาพูดกันจังสอนกันจังบอกกันเยอะมาก สุดท้ายมันก็ขัดกัน แล้วคนก็เชื่อตามแบบนั้น ไม่ได้ไปเทียบไปเปรียบอะไรกันอะไรเลย เชื่อตามๆกันไป แล้วก็สอนกันมาถึงวันนี้ กูก็ฟังมาแต่เด็กๆแล้วกัน ศีลเนี่ยรักษาได้โดยกายกับวาจา ไม่เกี่ยวกับใจเขาก็สอนกันแบบ ฟังเทศน์ทีไรก็เป็นแบบนี้ ใจไม่ดีจะรักษาศีลได้ยังไง ไม่มีสติไม่มีหิริความละอายชั่วไม่มีโอตตัปปะความเกรงกลัวบาปไม่มีอินทรีย์สังวร แล้วมันจะเอาศีลที่ไหนมารักษา ปัญหาของ คนเรียนรู้ธรรมะ เปิดตำราเล่มเดียวก็จบหมดประมาณนี้ ยุคปัจจุบันเนี่ย ไม่ขยันศึกษา ฟังใครมาก็พร้อมจะเชื่อ เพราะว่าผู้พูดดูน่าเชื่ออย่างนั้น มันใช่ที่ไหน งั้นกระบวนการ รักษาศีลใครที่บอกว่าไม่เกี่ยวกับใจอ่ะ ก็เถียงกันมาแบบนี้ครูบาอาจารย์ ที่เขียนตำรับตำราเรียนก็ชอบสอนกันแบบนี้ สงสัยคนที่เขียนหนังสือนี่ไม่ได้ทำ ไม่ได้ปฏิบัติ ไม่ได้มีศีลหรือไม่ได้ปฏิบัติศีลมั้ง
ครับ
ถ้าปฏิบัติศีลมันก็จะรู้ว่าถ้าไม่มีสติ
อืม
มันจะรู้ได้ไงว่าศีลขาดศีลไม่ขาด
อืมครับ
ถ้าปฏิบัติศีลจะรู้ว่า หิริความละอายชั่วโอตปะความเกรงกลัวบาปเอามึงอยู่ต่อหน้าคนไม่กล้าทำชั่วลับหลังล่ะ แอบไปทำอย่างนั้นขาดไหม ถ้าไม่มีความสำรวมสังวรระวังตาเห็นรูปหูฟังเสียงจมูกได้กลิ่นไม่ต้องอะไรละเดินผ่านไปโอ้โหไก่ย่าง ไม่สำรวมสังวรระวัง เฮ้ยไปซื้อไก่ย่างกูหน่อยดิ จบ เดินผ่านไปเห็นเขาโกงเราแม่เปรี้ยวปากไว้สมัยก่อนตอนไม่บวชได้ สักกรึบหนึ่งในป่านนี้โอ้โห นอนทอดคุย เฮ้ย เอาหน่อยมะ เดิน นั่งอยู่ มีแม่ค้า หวยไหมจ้าหวยไหมจ้า ถ้าไม่มีความสำรวมสังวรระวังเลขอะไรดีอ่ะ
อืม
อยากเป็นคนแข็งแกร่งอ่ะต้องไม่อยากได้อะไร
อืมครับ
แล้วใครจะมาจุมจมูกก็ไม่ได้ เทวดาพรหมมารก็ไม่กล้า หรือไม่กล้าแหยม เฮ้ยอย่าไปยุ่งกับคนคนนี้เขาไม่อยากได้อะไรจบ